เคยเป็นกันไหมครับที่แบบว่าเราอ่านหนังสือธรรมะมาก็เยอะนะ ฟังก็เยอะศึกษาเรื่องสติสมาธิมามากมาย แต่เอ๊ะทำไมในชีวิตจริงมันยังไม่ไปไหนเลย วันนี้เราจะมาคุยกันถึงกับดักที่มันแบบแยบยลมากๆเลยครับ นั่นก็คือการที่เราไปติดอยู่ในโลกของทฤษฎี จนเผลอคิดไปว่า แค่รู้เนี่ยมันเท่ากับเป็นแล้ว ทีเนี้ยคำถามสำคัญที่ต้องกลับมาถามตัวเองเลยก็คือ ที่เราทำอยู่เนี่ยเรากำลังแค่คิดวนเวียนเกี่ยวกับหลักการต่างๆ หรือว่าเรากำลังเข้าใจมันจากข้างในจากประสบการณ์ตรงของเราจริงๆกันแน่ การที่เราแยกสองอย่างนี้ออกจากกันได้เนี่ยนะถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดเลยล่ะครับ เอาละครับ งั้นเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่า มาดูกันชัดๆเลยว่าไออาการของคนที่ติดทฤษฎีเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ลอง checklist ไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับว่า เอ๊ะ มีข้อไหนที่มันโดนเราบ้างหรือเปล่า นี่คืออาการคลาสสิกเลยนะ อย่างแรก โอ้โห อธิบายหลักการได้คล่องปรือเลย แต่พอเจอเรื่องกระทบใจเข้าจริง ๆ อ้าว ความโกรธ ความฟุ้งซ่านมาเต็มเหมือนเดิมเป๊ะ หรือบางทีก็เถียงกันเรื่องคำศัพท์ เรื่องตำราเป็นวากเป็นเวรเลย แต่กลับไม่เคยทันความรู้สึกจริง ๆ ที่มันผุดขึ้นมาในใจตัวเองเลย แล้วที่สำคัญมากๆนะครับ คือข้อสุดท้าย มันจะมีความรู้สึกดีลึกๆ เวลาได้คุยเรื่องพวกนี้ครับ มีอีโก้แฝงๆว่า ฉันรู้ ฉันเข้าใจ ซึ่งนี่แหละ ตัวดีเลย แล้วไอ้ความเข้าใจเชิงทฤษฎีที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พูดกันแบบตรงๆเลยนะ มันก็คือความคิดธรรมดาธรรมดาของเรานี่แหละครับ ที่แค่เปลี่ยนเรื่องที่คิด จากเรื่องงาน เรื่องเงินมาเป็นเรื่องธรรมะ เรื่องสติ เรื่องสมาธิแค่นั้นเอง มันไม่ได้ต่างจากความคิดฟุ้งซ่านเรื่องอื่นเลย และแน่นอนว่ามันไม่เท่ากับการที่ใจเราปล่อยวางได้จริง ๆ โอเค เพื่อเห็นภาพชัดแบบเคลียร์ๆเลยนะ มันมีคำเปรียบเทียบอันหนึงที่ทรงพลังมากๆครับ พอฟังแล้วจะร้อง อ๋อ ทันทีเลย มันจะทำให้เราเห็นความแตกต่างระหว่างการรู้ทฤษฎี กับการทำได้จริงแบบชัดเจนสุดๆ ไปเลย ลองนึกภาพตามกันนะครับ สมมติว่าเราไปอ่านคู่มือสอนว่ายน้ำมา อ่านจนพรุนเลยนะ รู้หมดทุกอย่างทฤษฎีการลอยตัว การตีขา การหายใจในน้ำ เรียกว่าถ้าให้สอบข้อเขียนเรื่องว่ายน้ำเนี่ยได้เต็มร้อยแน่นอน เป็นศาสตราจารย์ ด้านทฤษฎีการว่ายน้ำเลยก็ว่าได้ แต่พอถึงเวลาที่ต้องกระโดดลงสระจริง ๆ เกิดอะไรขึ้นครับ ความรู้ทั้งหมดที่อยู่ในหัวเนี่ย มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย สุดท้ายก็จมน้ำอยู่ดี นี่แหละครับ ภาพที่ชัดที่สุดแล้วที่บอกเราว่า ทฤษฎีกับการลงมือทำจริง ๆ เนี่ย มันคนละเรื่องกันเลย หรือจะให้เหมือนอีกอย่างนะ ก็เหมือนกับเราอ่านตำราทำอาหารจนเป็นกูรูเลยครับ รู้ส่วนผสมทุกอย่าง เทคนิคการปรุงทุกขั้นตอน แต่ถ้าไม่เคยลุกไปเข้าครัวจริง ๆ ไม่เคยจับตะหลิวเลย รสชาติของอาหารมันก็ไม่มีทางเกิดขึ้นจริงได้ถูกไหมครับ ความสงบ การปล่อยวางก็เหมือนกันเป๊ะเลย มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้จากการแค่คิดถึงมัน พอเราเห็นปัญหาชัดขนาดนี้แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วทางออกมันคืออะไรล่ะ เราจะก้าวข้ามกับดักของความคิดพวกนี้ไปสู่การเห็นของจริงได้ยังไง มาดูกันครับ ตารางนี้สรุปหัวใจสำคัญไว้หมดเลยครับ คือเราต้อง shift ต้องเปลี่ยนมุมมองจากการมัวแต่คิดถึงสภาวะในใจ มาเป็นการสังเกตมันตรงๆเลย เปลี่ยนจากพยายามไปวิเคราะห์ความคิด มาเป็นแค่เฝ้าดูมันเฉยๆ พูดง่ายๆคือเลิกกางแผนที่ดูได้แล้วครับ แล้วเริ่มออกเดินบนเส้นทางจริง ๆ ได้แล้ว แล้วจะเริ่มเดินยังไงล่ะ นี่คือสาม step ง่ายๆที่เอาไปใช้ได้เลยนะครับ หนึ่ง. แค่รู้ตัวให้ทัน เวลาที่เรากำลังหลงเข้าไปในโลกของความคิดเกี่ยวกับหลักการต่างๆ สอง. พอรู้ตัวแล้วก็ค่อยๆ ย้ายความสนใจเบาๆ จากการคิดมาสู่การเห็น หรือการรับรู้ และ สาม. สังเกตสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริง ๆ ในกาย ในใจของเรา ในวินาทีนี้เลย โดยที่ไม่ต้องไปวิเคราะห์อะไรมันทั้งนั้น และสุดท้ายครับ เรามีเครื่องมือง่ายๆ ชิ้นหนึ่ง ที่จะช่วยให้เราคอยเช็คตัวเองได้ตลอดเวลาเลย เป็นเหมือนเครื่องวัดใจที่เราพกติดตัวไปได้ตลอดเส้นทางการฝึกฝนของเราเลยครับ แล้วที่น่าสนใจก็คือ เครื่องมือนี้ไม่ได้มีไว้แค่วัดใจตัวเองนะ แต่เรายังใช้มองคนอื่นได้ด้วยครับ เพื่อที่จะได้เห็นว่าปัญญาที่ใครสักคนแสดงออกมาเนี่ย มันมาจากแค่คำพูดสวยๆที่ท่องจำมา หรือมันออกมาจากการแสดงออกที่สงบ จากการปล่อยวางได้จริง ๆ ของเขา และนี่คือคำถามสุดท้ายครับ ที่อยากจะฝากไว้ให้เราได้ขบคิดกัน ระหว่างนักพูดที่คมคายกับผู้ที่ปล่อยวางได้ อะไรคือสิ่งที่เรากำลังฝึกฝนกันอยู่ และอะไรคือเป้าหมายที่เราอยากจะเป็นจริง ๆ บนเส้นทางสายนี้ เนี่ยแหละครับ คือเครื่องวัดใจที่ตรงไปตรงมาที่สุด ที่จะคอยดึงเรากลับมาสู่การลงมือทำจริง ๆ ไม่ให้หลงทางอยู่ในโลกของความคิดอีกต่อไป